ส่องแม่งเลย ดูดิส่องเข้ากล้องเป็นไงวะ เป็นไงเป็นไง ว้าว นี่คือเลเซอร์สีแดงนะครับ5มิลลิวัตต์ ก็คือที่เขาใช้ present งานกันนั่นแหละนะครับ แล้วพี่จะส่องใส่กล้องทำเหี้ยอะไรวะ <laughs> กูทำไปทำไมวะนั่นนะ สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่นนะครับผมไรท์สาระมาแล้ว <laughs> วันนี้เอาอะไรดี เอา Spyderco Para 3หรือ Voyager ดีเอา Voyager แล้วกันเนาะเอา Voyager แล้วกัน นานๆจะมีให้ถ่ายสักทีนะครับนานๆจะมีให้ถ่ายสักทีเคยเห็นไหม Spyderco ไม่ใช่ Spyderco Cold Steel Voyager นะครับ Voyager ตัวประมาณนี้ ใครที่เป็นสาวก Cold Steel ก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าสินค้า Cold Steel เนี่ยแม่งอึดถึกทนมากๆเลยนะฮะก็สนใจก็เดี๋ยวลองตามดูรีวิวในนี้ได้นะครับ เรามี Line Official แล้วนะเพื่อนๆเข้าไปสมัครกันได้นะครับเพียงแค่คุณเอาโทรศัพท์ เปิดแอปพลิเคชัน Line แล้วก็ add เพื่อนเท่านั้นเองในนั้นก็จะมีสื่อโฆษณาที่อาจจะไม่รบกวนรำคาญใจมากอาจจะวันละ1 ad 1-2 ad เต็มที่แล้วเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยที่ร้านตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับมีของเล่นอะไรบ้างลองติดต่อเข้ามาตอนนี้ผมรอให้มันครบสัก100อ่ะ100คนก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงตอนนี้ประมาณ58 59นะฮะขึ้นมาวันละคน2คนนะฮะ ถ้าอยากรู้ข่าวสารก็กดเข้าไป วันนี้ซองผ้ารุ่นใหม่มาส่งแล้วนะครับตอนเย็นแต่ว่ายังเก็บกลับมาถ่ายไม่ทันเป็นซองสีน้ำตาล ซองสีทรายอ่ะมาแล้วนะฮะซองใส่มีด ก็จะมีสีให้เลือกแล้วตอนนี้จะมีสีดำสีแดงแล้วก็สีทรายแล้วส่วนสีทรายผมทำไซส์พิเศษขึ้นมาอีกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตามดูกันวันนี้หยิบมาไม่ทันนะครับอ่ะเรามาดูกับ Spyderco Voyager ไหมแต่เดี๋ยวก่อนไอทิศอย่าเพิ่งไป พี่เมื่อวานลงรายการแล้วทำไมมันหายไป <laughs> เอ้ยมันชื่อมันแรงไปหน่อยชื่อมันแรงไปนิดนึงระบบผมไม่ชอบแขวนเลย <laughs> กูนี่แก้แล้วแก้เรียบร้อยแล้วรายการเพื่อประโยชน์ต่อสังคมนะฮะ เฮ้ยลองทำประโยชน์เพื่อสังคมดูบ้างไงฮะใช่ไหม บางทีคำพิมพ์คำอะไรบางทีมันไม่ละมุนสวยเพราะเวลาก็ตรวจสอบมันก็ติดแดงดิ <laughs> ธรรมดาฮะธรรมดาฮะสนุกสนานกันไปฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆยอดสั่งซื้อนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาที่หน้าร้านเลยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจอย่างน้อยทำให้ผมได้ดำเนินชีวิตได้อัดคลิปได้มีงานนะฮะก็คือผม ทำงานนั่นแหละเพื่อมาขายของเพื่อให้ผมมีเงินเอาไปต่อชีวิตในแต่ละวันมันไม่ได้กำไรอะไรมากมายนะพี่นะเหมือนกันนะประกอบสัมมาอาชีพนะไม่ได้ไปปล้นชิงวิ่งราวใครไม่เอา เราไม่สนุกกับแบบนั้นนะครับเราสนุกกับการให้ความรู้แล้วมีเพื่อนๆมาสนับสนุนผมดีกว่ามาซื้อค้าขายกันผมก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่งเนาะสนับสนุนมากขอบคุณมากครับพี่อ่ะ สักทีมเข้าสักที Cold Steel Voyager นะครับ ไอสินค้าตัวเนี้ย ผมบอกเลยนะซื้อไปใช้นะครับซื้อไปใช้มันจะมีสเปคอยู่ข้างหน้าเลย นะสินค้าตัวนี้คือแม่งแทบไม่ต้องเอาของมาจากกล่องเอากล่องมาวางแล้วก็นั่งอ่านสเปคดูอะตัวนี้ใบมีด4นิ้วนะครับ ใบมันจะเป็นทรง spear point นะ แจ๋วไหม เล่มเบิ่มเลย โอ้ยเล่มเบิ่มเลยอะ เบาไหม น้ำหนักมันจะไปอยู่ที่โลหะครับแล้วก็ส่วนด้ามพลาสติกเนี่ย back lock อย่างเงี้ยมันก็มีตัวล็อกอยู่นิดเดียวเนี่ยจะเป็นคอเหล็กอยู่ตรงเนี้ยนะครับส่วนรอบข้างซ้ายแปะซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเทอร์โมพลาสติกที่ทนความร้อนทนอะไรได้ดีนะครับใช้งานภาคสนามได้ Handle 5 1/4 Grip X นะฮะเนี่ยกับพลาสติกชนิดหนึ่งเทอร์โมพลาสติก back lock ล็อกแบบอย่างเงี้ยแล้วความหนาของใบมันนะ 3.5 มิลลิเมตรนะครับ Steel AUS 10A ประมาณ VG10 อ่ะ คล้ายๆกันแต่ไม่อยากใช้ VG10 เว้ยมันซ้ำเขา เราต้องมีทางเป็นของเราเองทางของเราเองนักเลงพอ อ่ะ วันนี้เรามากับเลเซอร์สีแดงนะครับผม เลเซอร์สีแดงที่เขาใช้ present งานกันน่ะใช้เลเซอร์ธรรมดานี่แหละตัวนี้ใช้ถ่าน 3A ก้อนเดียวนะครับความเข้มของมันคือ5มิลลิวัตต์ ไอเลเซอร์มันก็เป็นไดโอดชนิดหนึ่งนะฮะก็ใช้แรงขับต่ำ 1.5 โวลต์ไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็กินไฟก็น้อยนะครับส่วนใหญ่ก็ติดตัวเนาะ และส่วนลูกค้าของผมที่ซื้อไปส่วนใหญ่เลยนะครับเขาก็อยู่ตามไซต์งาน เลเซอร์สีแดงนี่จะถูกที่สุดตัวที่แพงขึ้นไปก็จะเป็นเลเซอร์สีเขียวความเข้มประมาณ100หรือ200มิลลิวัตต์นะครับมิลลิวัตต์นะหรือ 0.1 วัตต์ ส่วนในตัวที่ความเข้มมากๆสีน้ำเงินนี่มันเผาพลาสติกเผาอะไรได้แล้วนะ1วัตต์นะครับ1วัตต์2วัตต์คือแม่งส่องตาบอดนะเว้ยเอาไปส่องเล่นกันนะ ที่ร้านมีขายนะครับซื้อไปได้ที่ซื้อไปเนี่ยผมก็จะแถมถ่านไปให้พี่ด้วยก้อนหนึ่งนะครับใช้งานง่ายๆกดติดปล่อยดับ แค่นั้นนะครับแล้วเลเซอร์พวกนี้อย่ากดค้างนานมากนะครับมันจะเกิดความร้อนปกติเราใช้แค่แวบๆแค่ส่องแค่พอยต์เฉยๆแต่เราจะไม่ค่อยกดค้างนานเพราะกดค้างนานเนี่ย การเสื่อมสภาพมันก็จะเยอะครับไอเลเซอร์เนี่ยมัน มีความต้านทานนะฮะที่เอาไว้ลดเขาเรียกอะไรอะลดความเข้มของมันอยู่ในนี้ มันมีตัวความต้านทานลดความเข้มของมันอยู่ถ้าเกิดเราลดความต้านทานตรงนั้นความเข้มตรงนี้ก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแค่บอกว่ามันเป็นแบบนี้นะครับและที่สำคัญ อย่าทำตกบ่อยอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดหรืออุปกรณ์ mechanic ทุกชนิดอย่าทำตกบ่อยนะครับเป็นระมัดระวังนิดนึงแล้วก็มันจะใช้งานได้นานเลยแล้วก็ระวังลูกหลานด้วยนะเด็กมันไปเล่นกันน่ะระวังนะครับ อยู่ในมือผู้ใหญ่ดีกว่าแล้วก็สอนเขาว่ามันเป็นยังไงแล้วก็อันตรายของมันคืออะไรเอาไปส่องตาสัตว์ก็ไม่ได้ในเฮียห้ามแกล้งสัตว์ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะมันก็จะเป็นลำแสงอย่างเงี้ยเอาไว้พอยงาน และที่สำคัญมันเอาเข้าไปห้องประชุมถ้าเกิดมันเป็นจอ LED นะครับหรือ LED รุ่นใหม่ๆอ่ะที่มันความเข้มสูงๆอันนี้มันหายนะ มันหายคือส่องไปเนี่ยมันจะกลืนย่านนี้ไปหมดเลยนะครับเขาอาจจะต้องเลือกใช้ตัวอื่นแต่ถ้าคุณเอาไปใช้งานตามไซต์งานนะหรือตามอาคารต่างๆที่มันเป็นที่มืดแค่นี้ก็พอแล้วแต่ถ้ามันเป็นในเชิงกลางวันแสงแสงหน่อยแล้วพื้นที่ตรงนั้นแม่งเป็นสี อื่นซะเยอะเลยเราเลือกใช้เลเซอร์อย่างอื่นก็ได้นะครับอาจจะใช้เลเซอร์สีเขียวที่มันเข้มหรือไอ้ตัวนี้ถ้ากลางแดดมันใช้งานไม่ได้พอยในการชี้ของลากจุดนี้มาจุดนี้นะครับก็พิจารณาเลือกซื้อเอาแล้วกันที่ร้านก็มีสนใจติดต่อเข้ามา แล้วรู้ไหมทำไมมันต้องทางของเราเองนักเลงพอฮะ เพราะเมื่อไหร่คุณใช้โลหะที่เหมือนกันกับแบรนด์คู่แข่ง มักจะถูกหยิบมาเปรียบเทียบกันแบบโต้งๆเลยฮะ หรือแม้กระทั่งนะเฮ้ย ไอ้แมงมุมตัวนั้นน่ะมัน VG10 กูก็มีแล้วนี่ว่าแล้วกูจะซื้อไปทำเหี้ยอะไรกับไอ้นี่มัน VG10 อีกอ้าวนั่นไงเห็นไหมเรียบร้อยฮะเรียบร้อย ทำให้มันไม่เหมือนเขาไอ้ทิศ ทำให้มันไม่เหมือนเขาเพราะถ้ามันเหมือนกันน่ะแล้วเขาเทียบเหล็กแล้วเขาจะซื้อทำไมวะส่วนใหญ่เขาเทียบกันที่เหล็กนะไอ้พวกเชฟบงเชฟใบนี่ความชอบส่วนบุคคลนะฮะถ้าเหล็กเหมือนกันคุณจะหยิบมาเรียงเลยอะ 4-5 แบรนด์สมมุติแม่งใช้เหล็กเหมือนกันแบบสไปเดโก้พาราอย่างเงี้ย พารามันเล็กไป ดิลิก้าก็ได้วะแต่ดิลิก้าก็ยังเล็กไปนะ ไม่เล็กได้ไงโกซิลมันตัวใหญ่ ดิลิก้าใน VG10 เนี่ย เนี่ยสมมติไอ้นี่ก็ VG10 อ่ะไอ้นี่ก็ VG10 อ่ะเทียบกันอ่ะ เขาจะไปดูองค์ประกอบอย่างอื่นแล้วเว้ย ใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่มันไม่ใช่ VG10 ที่เหมือนกันนะสิเอ้ยมันแตกต่างกันนะ ที่มันต่างกันนะอะไรเงี้ย เขาก็จะมีการเปรียบเทียบแบบนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทพวกทำมีดเขาก็เลยทำให้มันต่างออกไป แล้วทำต่างออกไปยังไงแต่ก่อนเนี่ยมัน AUS 8A นะครับ เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนโมเดลกูจะขึ้นราคาเว้ยกูจะต้องปรับราคาแล้วแหละก็กรุณาเปลี่ยนเหล็กด้วยนะฮะเปลี่ยนเหล็กด้วยอาจจะใช้โมเดลเดิมเปลี่ยนให้มันโฉบเฉี่ยวหน่อยเปลี่ยนลายที่จับมือตรงนี้หน่อยคือการวิวัฒน์เนี่ยการพัฒนามันขึ้นมานะครับแล้วเขาจะแถมคลิปมาด้วยเผื่อลูกค้าจะกลับมือซ้ายและมือขวาได้สลับได้นะฮะ ถ้าใครไม่มีที่ไข ที่ผมมีขายนะครับแต่ไม่รู้ไปวางไว้ไหนแล้วแต่มีขายที่ร้านก็มีนะฮะติดต่อเข้ามาได้ เนี่ยไขตัวนี้ก๊อกๆแล้วก็เปลี่ยน หรือพี่ผมไม่อยากซื้อ พี่ไขเปลี่ยนให้ผมได้ไหมได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมก็จัดให้ลูกค้าได้คุณจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ซื้อไอ้เครื่องมือนั่น แล้วแต่หรือที่บ้านคุณมีมีดหลายเล่มคุณก็ซื้อไอ้ที่ไขไปก็ได้ไม่มีปัญหานะครับนี่ รูปร่างหน้าตาจับก็เข้ามือดีนะนี่ขนาดมือเปล่าๆจับก็ยังหนึบเด้อโอ้ยเข็นดันของเปล่า มันก็ดีแหละแต่ปัญหามันคืออะไรรู้ไหมอันเนี้ย เป็นปัญหาที่ร้านค้าผมไม่ค่อยชอบมันเลยนะฮะ มันถูกขายได้ไม่ดีเท่าไอตัว Recon One นะสิ ไอตัวนั้นน่ะขายดีกว่าเนี่ยอัตราส่วน10:1เลยนะ แล้วตอนนี้ที่ร้านก็ไม่มีแล้วด้วยหมดรออยู่ นะฮะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ก็อาจจะเป็นฐานลูกค้านั่นแหละที่แบบ ไอ้ที่แต่มันดูดีจังนะเว้ย แต่เขาอาจจะไม่ชอบมั้งฮะผมไม่รู้นะครับแต่ชอบใครชอบท่านนะอันนี้ผมก็เอายอดขายของผมมาเล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่ว่าจะดันขายดันอะไรเลยแต่ผมก็ว่ามันก็สวยดี ราคาค่าตัวก็ต่ำ 3,000 นะตอนนี้นะฮะราคาที่ผมลงเนี่ยก็เป็นราคากลางๆนะคือเพื่อนๆอยากรู้ราคาผมก็ลงไว้ให้นะครับแล้วก็เป็นราคาที่ต่ำที่สุดที่ผมจะขายได้ละเอามาลำๆให้ดูอย่างเงี้ยนะแล้วตรงสตัดตรงเนี้ยมันเป็นสกรู ไขได้ ไขเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ดันกับนิ้ว แป๊บเอาไปอย่างนี้เปิดง่ายนะ น้ำหนักเยอะไหมเยอะเหมือนกันเยอะที่ใบแต่เขาก็มาลดทอนไอ้ตรงนี้ออกอะ ไอ้ตรงประกับออกอะแต่ก็โอเคอะ เทียบกันนะเวลาขายอะ ผมยังขาย SR1 Lite ได้มากกว่าเลย เพราะ SR1 Lite มันถูกกว่าไอ้นี่อะไอ้นี่มันก็แพงขึ้นมาอีกด้วยตัววัสดุของมันนั่นแหละนะครับด้วยตัว VG10 ที่มันถูกอัพราคาขึ้นมาก็ตรงไอ้ตัว AUS 10A นั่นแหละครับ แต่ก่อนมันก็ราคาก็ไม่ได้แพงอย่างเงี้ยคือมันค่อยๆไล่มาเรื่อยๆนึกภาพออกไหมแบบเงินเฟ้อมันขึ้นขึ้นขึ้นมาสินค้าก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆครับตามนั้นนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ถ้าซื้อไปใช้ผมก็จะแนะนำออก Cold Steel ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องรุ่นพี่ค่อยไปเลือกเอานะครับเก็บได้ไหมพี่ ก็ได้นะแต่ว่า อันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับบอกตรงๆเลยก็คือมันไม่ค่อยมี value อะไรสักเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ถ้าคุณชอบความชอบของคุณไม่เป็นปัญหากับใครอยู่แล้วก็อยากเก็บก็เชิญนะถ้าชอบมีดทรงนี้หรือให้ชอบดีไซน์หรือชอบสะสมอยู่แล้วแต่ถ้าคุณมาในเชิงของค้ากำไร เก็งกำไร แมงมุมซื้อง่ายขายคล่องกว่านะครับแต่อาจจะต้องเก็บใช้เวลานิดนึงเพราะว่ามันมีฐานลูกค้าเยอะแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นอะไรที่มันลึกๆในใจคนไทยวะไอ้เหี้ย Made in Taiwan อย่างเงี้ยเราก็คงรู้สึกแบบ ไม่อเมริกาก็ญี่ปุ่นแล้วกันวะ Made in เยอรมันกูยังเอาเลย อะไรอย่างเงี้ย ประเทศแบบ China เขาก็บางรุ่นนะพี่บางรุ่นนะแต่บางรุ่นเทนเซียสนี่มันโอเคละมัน outstanding ไปแล้วไม่นับอย่างนี้เขาก็ไม่ค่อยนะแต่ก็โอเคมีตังอยากซื้ออะพี่ ซื้อไปเลยเพื่อนถ้านายชอบทรงแบบนี้ Voyager จัดให้คุณได้นะครับถ้าชอบอึดถึกทนและอยากได้ Cold Steel ของแท้ก็คงติดต่อมาที่ผมนั่นแหละครับสวัสดีจ้ะ อ๋อ สำหรับคนที่เลือกซื้อมีดและยังเลือกซื้อไม่ได้นะครับตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอาตัวไหนดีจะเอาตัวนั้นตัวนี้ ฟังผมนะ มีคนเขาบอกมาว่า เสียงในหูมันจะดังเดี๋ยวมึงก็ซื้ออีกมึงซื้อไปเหอะเล่มไหนก็ได้สวัสดีครับ